ร่วมงานกันครั้งแรกสามคน
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างมันต้องปรับ
เป็นไงบ้างคะสามคนมาเจอกัน
ยังไงบ้าง
นี่ผมว่ามันเราไม่น่าได้ปรับอะไรกันเยอะมากเพราะว่าด้วยความที่ว่ากิจวัตรประจำวันของพวกเราเนี่ยคล้ายกันอยู่แล้วแล้วก็อายุไล่เลี่ยกัน
ครับผม
ใช่
ห่างกันแค่ไม่กี่ปี
ก็ผ่านหน้าผ่านตากันบ่อยครั้งอยู่
จริง
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับก็ผ่านร้านไก่ย่างบ้างข้าวเหนียวบ้างส้ม
ใช่ ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้างอะไรว่าไปครับ
เอ๊
เฮ้ย เอาจริงจังหน่อยดิ
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
ใน character อีกทีแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเอาคนตกงานคนแรก
ครับผม
อ่ะพี่พร้อม
ผมก็ได้ของผมเล่นเป็นตัวละครท็อปครับจริงๆก็เป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับสถานบันเทิงต่างๆนี่แหละครับแล้วก็เหมือนกับมีอุบัติเหตุต่างๆทำให้เรา ไม่ได้ไปต่อนะครับร้านเจ๊งก็เลย
อืม
กลับบ้านนะครับเพื่อที่จะไปขอเงินหรือว่าหาอะไรที่แบบเอามาเยื้อธุรกิจของเราต่อยื้อ
มายื้อ มาเยื้อ
ยื้อนะฮะขอโทษทีนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมมายื้อ ครับผม
ก็นั่นแหละครับเรื่องราวของตัวละครผมเป็นประมาณนี้ครับ
อืม
อ่ะคนที่สองค่ะ
ครับผมก็ของผมรับบทเป็นกันใช่ไหมก็จะเป็นหนุ่มสจวตครับก็ character จะเป็นหนุ่มสุขุมนุ่มลึกครับก็จะเป็นคนที่เรียกได้ว่าคอยดูแลอะไร เป็นคนที่แบบคอยดูแลเพื่อนๆอะไรครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าในตัวเรื่องเนี่ยอันนี้คือผมพูดเลยเนาะว่าใครเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ ไปเนาะคือจริงๆแล้วพี่พร้อมเนี่ยเขาเป็นมีมรดกฮะ
อ่
อ๋อ
พี่พร้อมฮะ
า
โอ้โหคนรวยตรงนี้ตรงกลางด้วย
ก็คือพี่พร้อม
ไม่บอกไงเดี๋ยวเขามาฮุบเอา
เนี่ยเขาเรียกว่าได้รับมรดกครับผมเป็นโฮมสเตย์
อ่า
จากทางคุณย่า คุณยายครับผมใช่ครับ ก็คือพอจังหวะที่พวกเราทั้ง3คนเนี่ยตกงานใช่ไหมฮะก็เลยได้มีโอกาสนะครับก็เรียกว่าพี่พร้อมก็ชวนเพื่อนๆมาทำโฮมสเตย์กัน
ชวนเพื่อนมาทำ
อ่า
ใช่ครับมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าช่วงชีวิตของวัยรุ่นต่างๆที่เรียกว่าเหนื่อยล้าจากงานของตัวเองเหนื่อยล้าจากกิจกรรมของตัวเองเนี่ยลองมาอยู่กับธรรมชาติลองมาปั้นธุรกิจร่วมกันดูครับแล้วก็พอนอกเหนือจากตรงนี้เราจะได้เห็นกับทางของพี่ว่านนะฮะพี่ว่าน
ใช่จริงๆจริงๆมันมีหลาย generation ที่อยู่ด้วยกันครับก็เขาจะสื่อทั้งไม่ใช่แค่วัยรุ่นอย่างเดียวจะเป็นวัยทำงานที่แบบกลับมาคุยกับเด็กวัยรุ่นมาสอนเด็กวัยรุ่นว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าล้มอ่ะอย่าเพิ่งแบบท้อแท้ลุกขึ้นใหม่ได้อะไรด้วย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
มีหลายแง่มุมที่อยากให้ทุกคนติดตามเหมือนกันครับ
ครับผม
อ่ะอย่างพี่แปนก็คือหยุดถ่าย
แล้วก็ นี่
ครับ
รูปมาช่วยเพื่อน
ใช่ครับผมความจริงผมไม่ได้ตกงาน
ใช่ครับ
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
แต่ว่าตามเพื่อนไปไงเขาแบบหมดไฟครับผม
อ๋อ
อ่า
ก็เลยแอลว่าแบบตกงานแต่ความจริงไม่ตกครับ
เฮ้ย
เออ
แต่ว่าหมดไฟในการทำงานก็เลยแบบเอ้ยไปช่วยเพื่อนหน่อยไปแบบถือว่าไปเที่ยวไปในตัวด้วยครับผม
อืม
ก็เลยตกงานเลย
แล้วก็ แกล้งตกงานแกล้งตกงานไป
แกงตกงาน
ตกงานหรือไม่มีงาน
ช่วยเพื่อน มันใกล้เคียงกันนะแต่ว่าแบบ
เออ
ตกงานดีกว่าเอ้ยไม่มี
เออ
อืม
งานดีกว่า
อ่ะ
อ่า
อันไหนดีกว่าวะ
เออ
ไม่มีอะไรดีสักอย่าง
ครับผม
ก็เลยไปช่วยเพื่อนครับไปหา
เออ
inspiration ใหม่ๆในการทำงานด้วยครับ
ครับ
จริงๆพอมาร่วมงานสามคนในเรื่องมันต้องเป็นเพื่อนสนิทกันมากมันต้องมีละลายพฤติกรรมไหมหรือว่ามองตาแล้วแบบว่าโบ๊ะบะได้เลย
อ๋อจริงๆมองตาละลายพฤติกรรมมาแล้วพี่แบบมองตาปั๊บแล้วแบบเฮ้ย
ใช่ฮะ
ใช่ปะเนี่ย
มองเขาก็เลยมองฉัน
เราเราเคยทำเหมือนกันปะเนี่ยอะไรประมาณ
อ่
เอ
เนี้ย
า
อ
ครับผม
จริงๆผมรู้สึกว่ามันก็มีครับแต่ไม่ได้อาจจะเยอะขนาดนั้นเพราะว่าผมอยากให้ผมตั้งแต่ที่อ่านเรื่องย่อมามันจะประมาณแบบให้เป็น
ครับ
way เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมากกว่าครับ
อืม
อ่ะแล้วคุณแล้วตัวละครตัวอื่นกังวลใครมากที่สุด พี่ว่าน พี่โป๊งเหน่งหรือว่าพี่โจ๊ก
ผมว่าผมกังวลพี่โจ๊กนะ
ทำไมอ่ะ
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 เห็นหน้าแล้วมันก็
เขาจะมาแย่งโฮมสเตย์เราเหรอ
มันหัวเราะอะไม่เขาเป็นคือผมเขาเป็นนักแสดงที่ผมรู้สึกเป็นนักแสดงนักร้องที่ผมรู้สึกว่าชอบอยู่แล้วเพราะว่าความตลก
พี่โจ๊กต้องได้ยินแล้วนะนั่นน่ะ
ให้เขาดีใจบ้าง
พี่โจ๊กพี่โจ๊กเขาเป็นแฟนคลับ
เขาชื่นชมเรา
เขาชื่นชมเราอ้าวเพื่อนคนที่สี่ตัวละครรับมาแล้ว
เป็นครับพี่โจ๊กพี่
เนี่ย
เป็นครับพี่
สมฐานะยัง
อะไรนะครับเราอะ
เฮ้ยดูเป็นบอยแบนด์ได้อยู่นะ
บอยแบนด์ เออ
ใช่ครับเนี่ยมาแค่นี้ผมก็ขำแล้วแหละใช่แล้วแบบอาจจะแบบถ้าในเรื่องอะต้องเล่นแบบจริงจังอะ
เออ
อืม
เออ
มันจะ ลำบากนิดนึงครับแต่ว่าเดี๋ยวพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
อืมสายตาพี่โจ๊กดิ อะไรอย่างพี่ว่าน
ไม่มีอะไร
แล้วกังวลพี่ว่านไหมที่เขาจะต้องบทสดตลอดเวลาคืออยู่ดีเขาก็จะพูดอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า
อืม จริงๆผมว่าไม่น่ามีปัญหากับพี่ว่านสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าจากที่ได้เห็นพี่ว่านในสื่อต่างๆอะไรเงี้ยแกดูเป็นคนสนุกสนานเฮฮาอยู่แล้วใช่แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเข้ากับพวกเราได้ดีมากๆด้วยครับเพราะว่าคือด้วยอาจจะมีความต่างทางอายุแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะสนุกกันมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะ
ใช่มันมีความแบบคล้ายๆกันอยู่ในบางช่วง
ใช่ครับ
อืมอันนี้ส่วนมาก location จะถ่ายที่ไหน
นครนายกครับเราไปถ่ายที่สถานที่จริงกันเลยครับก็คล้ายๆแบบว่าทำงานไปด้วยพักไปด้วยครับผม
ใช่ครับ
ใช่
เริ่มยังไม่ได้เริ่มนี่ตอนนี้ต้อง read บทใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็มันจะเริ่มช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับอีกไม่กี่วันนี้แล้วก็เริ่มได้
อีกไม่กี่วันนี้ละ
ใช่ครับ
อ่ะให้ฝาก
ฝากแล้วกันค่ะ
ตัวแทนเลยครับผมยืนตรงกลางซะแล้ว
ไม่ เอาเลยครับจังหวะนี้ให้กับ
เออใช่เป็นเจ้าของ
เจ้าของโฮมสเตย์ไปพี่
ครับก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
เพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับ
คิดเหมือนพี่ใช่ไหม
ครับผม
ครับ ก็อยากจะฝากนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ความตลกหรือว่าความสนุกสนานอย่างเดียวมันจะมีข้อคิด
ข้อคิดต่างๆด้วยนะครับ
นะครับมีอะไรที่เรา add เข้าไปเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตของช่วงวัยเราเป็นช่วงวัยคนทำงานหรือว่าเป็นช่วงวัยที่กำลังเริ่มจะเข้าสู่วัยรุ่น
ครับ
อืม
เป็น น้อง จ้าจ๋า
อืม
นะครับช่วงนั้นด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
กลางปีนี้
ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทาง TV Thunder ด้วยครับผมเพราะว่าเป็นคนจัดการโปรเจกต์นี้ขึ้นมาได้ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับไงก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
เย่
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ